โอเคทุกคนวันนี้มาอยู่กับเบเบ EP 4นะ
ดีภูมิคุ้มกันดีสุขภาพ
ก็จะลงเวลาต่างกันนะ คือมันจะไม่ตรงเวลาเป๊ะๆอ่ะว่างั้นแหละ
ปล่อยผู้ชาย 5 คนกับผู้หญิง 5 คนไว้นะ
ซึ่งแชมป์ก็ยังเป็นเจ้านี่อยู่นะฮะ
จะได้เงินรางวัล 500,000 ดอลลาร์
ผมให้คุณแค่3 วัน
เงินเป็นของเราแน่นอน
ด้านนี้เป็นป่าของคุณ ส่วนด้านนี้เป็นป่าของพวกคุณ
มา
พวกคุณห้ามฆ่ากัน
แล้วผมจะลองประลองกับเขาอีกรอบนึงนะ
เด็ดขาดนะครับมิฉะนั้นจะถือว่าตกรอบงั้นเตรียมตัวสำหรับคืนแรกได้เลย
โดยจะมี โว แบบภาคอื่นๆมาเข้าด้วยนะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงมาดูกันว่าใครจะชนะ
ไม่มีทางที่พวกผู้หญิงจะชนะเรา
ไม่ใช่หนุ่ม5 คน
พวกเธอคิดว่าพวกผู้ชายเป็นไง ไม่ได้เรื่องพวกเขาคงจะยอมแพ้กันแล้ว
นี่ครับผม
เราไม่ได้แค่รอดแต่จะรุ่งโรจน์
ที่พวกเรากินแค่นิดหน่อยงั้น
มา เราจะเอา
โอ้ฉันเจอสตรอเบอรี่
X ตัวนี้ครับผม
แถวนี้มีอะไรบ้างที่อยู่ในรายการอาหารเนี่ย
และฉันกำลังคิดว่าจะทำที่พัก
มา vs กับฟินิก
ตรงนี้ขอต้อนรับ
ตัวนี้ครับ
ห่างไปหลายไมล์อีกด้านหนึ่งสาวๆก็พบพื้นที่ตั้งแคมป์
ตรงนี้แหล่งน้ำอยู่แย่มากค่ะดังนั้นเราจะเดินไปยังต้นน้ำเพื่อจะพบความสะอาดให้เราจะตั้งหลักกันดีจังเลยตั้งตรงนี้ก็ดีนะว่าไง
ตอนนี้มันอาจจะดูราบรื่นแต่นี่จะเป็นวิดีโอที่โหดร้ายที่สุดอันหนึ่งที่ผ่านมาเลย
ชนะ นะครับ ยิงกันนั้นกากไปหน่อยอ่ะ
ครับฉันได้ยินบางอย่าง
ดูใหม่ดีกว่า
เราพักที่นี่
โอเคมาดูกันว่าเราได้อะไรผลไม้กราโนล่า
ไส้กรอก
อ้าวนายได้เนื้อคนเดียว ผมยังให้น้ำสะอาดแก่พวกเขาเต็มขวดอุปกรณ์ในการเอาตัวรอด
อาหารไม่ได้เยอะเลยนะเนี่ยเราต้องคำนวณว่าจะเก็บมันได้นานแค่ไหน
ฟังทางนี้ทุกคนได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจนดีค่ะ
เราฟังอยู่
แค่อยากจะแน่ใจว่าทุกคนเข้าใจตรงกันเรื่องกติกาการแข่งขันผมจะทำให้น่าสนใจขึ้นคือคนที่ออกจากการแข่งขันจะยังได้ส่วนแบ่งของเงินรางวัลนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทีมไหนเหลือผู้เล่นเป็นคนสุดท้าย
ให้มาก่อนค่ะ
ไม่มีใครที่ยอมขึ้นอยู่กับพวกคุณว่าจะอยู่ช่วยเพื่อนร่วมทีมต่อไปไหมหรือว่าจะออกไปเพื่อลดส่วนแบ่งอาหารอีกอย่างตลอดการแข่งขันนี้คุณจะไม่มีวันรู้ว่าผู้ชายยังเหลือกันอยู่ครบไหมและผู้ชายก็จะไม่รู้ว่าผู้หญิงเหลืออยู่กันกี่คนเช่นกันนี่คือกลยุทธ์ของ
แป๊บนะเมื่อกี้มันแบบผิดพลาดทางเทคนิคครับ
สองคนกินมากกว่าห้านะ
ผมไม่ได้เล่นที่ยิงอันนี้อ่ะ
แค่คนสองคนแค่นั้นต้องคิดเรื่องน้ำก่อนที่
ไม่ค่อยได้เล่น อย่างนั้นผมไม่กล้ายิงฟินิกก่อนด้วยเพราะไอ้นี่มันอาจจะ nerf ฟินิกนานมากๆนะฮะ
ใช่แน่นอน
เพราะกว่ามันจะยิงออกก็ช้าเหมือนกันนะฮะ
100% เราเป็นทีมเดียวกันเราทำได้
เราจะอยู่ด้วยกันยิ่งแกร่งหนุ่ม
และที่เหลือของคืนนี้ทั้งสองแคมป์ก็เริ่มประกอบที่พักเพื่อเตรียมรับมือพายุที่ใกล้มาถึงและหนุ่มๆก็สร้างกากิ่งไม้แรกที่พวกเขาพบ
เนี่ยมันจะ nerf นานอย่างนี้ทุกคน โดยถ้าผม nerf ให้มันนานขนาดเนี้ย
ไม่ทำแน่นอน
แล้วมันยังแพ้อีกนะ
แล้วก็ทำได้ดีกว่าหนุ่มๆด้วย
ผมจะกระทืบมันเลยแหละ
เราทำได้
คือผม nerf ให้มันนานมากครับทุกคน
ลุยเลย
ถ้ามันยังแพ้คือผมตบหัว ผมตบมันเลยอ่ะ
ของเราก็ถือว่าหนักอยู่กว่าผมจะนอนหลับก็เอา
ไอ้นี่เก่งกว่านะ ตัดเลยเพราะ nerf ตั้งนานอยู่
เรามาสร้างที่พักกันเถอะตอนนี้ผู้หญิงทำได้ดีกว่าผู้ชาย
เรากำลังจะเดินไปในป่าเพื่อไปตักน้ำกัน
เพื่อจะตักน้ำสะอาดหนุ่มๆจะต้องเดินทางหลายไมล์ผ่านบึงที่สกปรกและดื่มไม่ได้อีกผมว่าสาวๆต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วยจริงๆเลย
ใส่เข้าไป วันนี้ก็จะแข่งคัดเลือกเหมือนเดิมนะแต่พวก X จะมา3รอบหลังครับผม เอา ไอ้นี่แพ้นะ เพราะฉะนั้นไอ้ลูกผสมได้ออกลง คือลูกผสมเนี่ยมาทุกเกมนะฮะ ไอ้เจ้าลูกผสมมันมาทุกเกมนะ เพราะผมอยากทดสอบประสิทธิภาพมันนะ โอ้ สงสัยผมยิงลงหัวมันเป๊ะๆมันเลยกระเด้ง ไกลขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเอาใหม่อีกรอบ ยังดีกว่าผมยิงไปตอนที่ไอ้เจ้า <laughs> มาโดน nerf มากๆแล้วนะ เฮ้ย nerf นานได้แบบเนี้ย มันติดเหรอวะ เอาใหม่เอาใหม่เกินอันนี้เกิน limit เกิน nerf นานเกินไปอันนี้ มันนานเกินอ่ะแบบเนี้ย